โอเคครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม RUST 1 ST นะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปใน Google แล้วให้พิมพ์คำว่า RUST 1 ST ครับพอพิมพ์ปุ๊บ กดอันแรกแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วมันจะมีเขียนว่าเข้าสู่เว็บไซต์ครับ ก็จะมาถึงหน้านี้ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไป นี่ครับ แล้วก็มันยังมีให้กดเลือกลิงก์1ลิงก์2ลิงก์3ลิงก์4นะครับ ขนาดไฟก็ 515 MB นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากดลิงก์2เลย โอเคครับแล้วกดดาวน์โหลดปุ๊บ โอเคครับ ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็ ให้เราเข้ามาที่เราเซฟเกมมาไว้ นะครับ แล้วให้เรากดแตกไฟล์ไปนะครับ แล้วมันจะเขียนอย่างนี้นะครับ RUST 1 ST Launcher นะครับ ก็ให้กดเข้าแล้วก็ ใส่รหัสของเราไปนะครับ แล้วกดล็อกอินเข้าเกม นะครับ ก็ มันจะมีตั้งค่าก็กดก็ตั้งค่าไปแล้วก็กด play นะครับ โอเค แล้วมันก็ จะขึ้นหน้าแบบนี้ก็ให้รอนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ พอ เข้าเกมมันก็ จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็มีเลือกเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3เซิร์ฟ4เซิร์ฟ5เซิร์ฟ6นะครับ ก็กดเข้าไปเลยเซิร์ฟไหนก็ได้ที่คุณอยากเล่น แล้วก็ option ก็การตั้งค่าก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ